สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์สามร้อยนะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้กลับมารับหน้าที่ในการรีวิวกับช่วง special นะครับรถคันนี้รถลูกค้าฝากขายนะครับกับ 300 Garagelife รีวิวนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้ารถนะครับคันนี้เขาเรียกว่ารถ Toyota Vellfire ตัว Z Platinum นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยจะหายากมากในตลาดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็จะเป็นตัว Minor Change ไปเลยนะครับแต่คันนี้เป็นรุ่นพิเศษเขาเรียกว่ารุ่น Z Platinum ภายในจะเป็น Alcantara ตัวรถปี สองพันสิบ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ แสนห้าหมื่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับเก็บงานให้หมดนะครับรถมีริ้วรอยจากการเก็บงานให้หมดถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ว่าระบันตีตามแบบฉบับของ 300 Garagelife นะครับถึงแม้จะเป็นรถฝากขายก็จริงนะครับของแถมเราให้เต็มนะครับรถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานกันชนหน้ามีริ้วรอยครับจากการเก็บงานให้ไฟหน้ามีความสกปรกนะครับจากการล้างและขัดสีให้หมดนะครับผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้มีความเป็นสีเพี้ยนเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถที่เกิดจากการใช้งานตัวสกงสเกิร์ตเนี่ยเป็นพลาสติกกับตัวเหล็กเนี่ยสีมันอาจจะมีเพี้ยนกันบ้างรถไม่เคยเก็บงานเคยเก็บอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะการเก็บงานให้หมดทั้งคันสีเนี่ยจะเท่ากันหมดทั้งคันเก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับเรามาดูนะครับจุดตำแหน่งเนี่ยที่เป็นริ้วรอยพวกนี้เราจัดการเก็บให้หมดนะครับภายในคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับจอ command เป็น Pioneer นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลประวัติศูนย์ครบนะครับแล้วรถคันนี้เกียร์ออโต้เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างรถพร้อมใช้นะครับเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะ Alcantara ของเดิมเนี่ยจะบ่งบอกความสภาพของการใช้งานเลยนะครับรถไมล์แสนห้าแต่สภาพเบาะยังบอกเลยว่า เหมือนวิ่งไม่ถึงแสนเลยรถคันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์รถซอกในเดิมจากโรงงานซอกในไม่เคยมีการพ่นใดๆทั้งสิ้นประตูไม่เคยมีการแกะนะครับรถสติ๊กเกอร์รอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์กันรอยทุกอย่างอยู่ครบหมดซอกในเนี่ยหัวน็อตไม่เคยมีการแกะนะครับรอยเม็ดอาร์คสีข้างในไม่เคยมีการพ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันด้านหลังเนี่ยเบาะตัว Z Platinum จะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นเบาะแบบธรรมดาแต่เป็นตัวเบาะที่เขาเรียกว่า Alcantara รุ่นพิเศษนะครับหลังคาซันรูฟสองตอนจอ command หลังครบหมดนะครับรถ body สวยจัดเลยสติ๊กเกอร์ด้านหลังยังไม่เคยมีการแกะเลยอ่ะรถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ firm มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เอารถคันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะ firm นะครับแล้วก็ตัวพวกนี้เป็นแผ่นกันซับเสียงนะครับสามารถแกะออกได้แล้วแต่คนชอบนะครับตัวฝาตัวประตูหลังเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าสองด้านเลยนะครับมีกันสาด ซ้ายขวาครบหมดเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับด้านหลังของรถคันนี้เนี่ยสวยไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับหมายความว่าไม่มีรอยชนใดๆทั้งสิ้นแต่มีริ้วรอยเกิดจากการใช้งานเดี๋ยวจากการเก็บงานให้หมดนะครับอ่ะรถคันนี้ครับฝาท้ายไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานนะครับรถเนี่ยฝาท้ายทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับและคันนี้เป็นรุ่นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วแผ่นแม็กกาไลท์ต่างๆสวยกิ๊บนะครับฝาท้ายไม่เคยมีการแกะนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นยอดนิยมของ 300 Garagelife Showroom นะครับมีอยู่หลายคันแล้วก็ขายออกไปค่อนข้างเยอะนะครับผมต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ผมเห็นคลิปหลายๆคลิปคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับด่าผมไอ้อ้วนมากนู่นนี่นั่นครับก็เป็นเรื่องปกติมันอ้วนที่ผมไม่ได้อ้วนที่หัวคุณนะครับก็ อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ติชมได้แต่ติชมในความเป็นจริงนะครับ แล้วผมไอ้พวกเกียร์รีบอร์ดคีย์บอร์ดที่เขียนกันนะครับ ว่าเอ้ยรถผมขายแพงนะครับ ใช่ครับ ผมขายแพงผมยอมรับเลยนะครับ แต่สิ่งที่ได้มามากกว่านั้นก็คือการเก็บงานนะครับ หรือใครอยากได้ราคาถูกโทรคุยกันครับ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงนะครับ ไม่ใช่รถคันละล้านเก้าหมื่นบอกผมซื้อมาหกแสนบางทีคนหลาย ๆ คนที่พิมพ์คอมเมนต์นะครับ เก่งกว่าผมอีก รบกวนเปิดโชว์รูมเองนะครับ ซึ่งบางคนพิมพ์หลาย ๆ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่ารถรุ่นนี้ควรซื้อเท่านี้ซื้อเท่านี้ ซื้อต่ำกว่าความเป็นจริง ใช้วิจารณญาณในการคิดการพูดหน่อยนะครับ ราคาบางคันคุณซื้อต่ำกว่าที่พ่อค้าซื้ออีก แสดงว่าคุณต้องเก่งมากนะครับ อยากให้เรียนเชิญทุกคนเปิดโชว์รูมรถเลยครับ แล้วขายให้ต่ำกว่าราคาที่ขาดทุนเลยที่คุณซื้อมาต่ำซะ ขายให้ถูกซะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปอุดหนุนครับ ช่วยทำด้วยนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าพิมพ์นะครับ ก็ขอคอมเมนต์ที่เป็นเชิงบวกนะครับ อันไหนที่มันหนักหนาหรือถ้ามันไม่ดี แล้วผมต้องแก้ไขผมรับฟังหมดครับ ผมเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่เทวดาที่จะทำให้ถูกใจได้ทุกคนนะครับไปเราไปต่อแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้คนจะไม่ซื้อเอานะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับ เราเปิดไปพร้อม ๆ กันนะครับ รถคันนี้เป็นรถฝากขาย ผมพูดตรงๆครับ มายังไงอย่างนั้นเอารถไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดนะครับ แต่เราจะการชงให้ รถเนี่ยสติกเกอร์เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างเม็ด dot ทุกอย่างครบหมดนะครับ รถคันนี้ถ้าคุณสนใจนะครับ เราเปิดราคาที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเอาตัวรถปี สองพันสิบ นะครับ เป็นรุ่น Z Platinum ตัวท็อปสุดนะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ฟรี warranty คุณ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆ พร้อมสไลด์ on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทยึดเครดิตของลูกค้านะครับ เราการันตีให้ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางเราและยินดีซื้อคืนเงินเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาตกใจเพิ่มทันทีคุณอีกทันที สองแสน บาท จากราคาที่คุณซื้อไปนะครับ วันนี้นะครับเรามีของแถมพิเศษนะครับ เป็นกล้องพรูฟนะครับ กล้องติดหน้ารถแบรนด์อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ มีศูนย์บริการถึง ห้า แห่งในประเทศไทยด้วย ลองเข้าไป search ดูนะครับ เราจะแถมให้คุณสำหรับ Car Recorder พี เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ warranty ถึง สิบแปด เดือนนะครับ เป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ของ Sony ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ บอกเลยว่าชัดแจ๋วแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เราแถมฟรีให้ไปเลยนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของ Showroom at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้านะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วย ฝากกันเข้าไปติดตามแฟนเพจของ Facebook ด้วยละกัน แฟนเพจนะครับ สามารถเข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า สามร้อย underscore garagelife จะมีแฟนเพจของเราฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ กด See First ด้วย ก็ก่อนจากกันวันนี้สุดท้ายแล้วสำหรับใครที่อยากจะฝากเรารีวิวขายรถนะครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางของ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับ เรารับรีวิวรถลูกค้าทุกท่านนะที่อยากจะขายแต่ต้องเข้ามาตรฐานของ สามร้อย Garagelife นะครับสำหรับผมวันนี้แชมป์ สามร้อย ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยครับ คันนี้แพงหน่อย แต่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ